คิดจะซื้อรถยนต์มือสองขอเชิญพี่น้องแวะเช็ค
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมานี่บ้าหรือเปล่าฮะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวัง คิดจะซื้อหรือจะขายรถยนต์ครั้งใด
หอบ